กดอะไรมาก็ตายอยู่ดี
แต่เฮียเลือดสองพันสี่เอง
ไอ้การ์ดมันไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่ะไอ้เหี้ย
โอเค ลืมแลกคัมภีร์โบราณว่ะ
ตีปั้นก่อนดิไอ้กัสกัสเข้าไปเคลียร์ไก่ไปมึงอะ
เออตีปั้นนี่ตีปั้นนี่ตีปั้นนี่ไอ้แจ็คล็อกต่อยไหม ไวเด็กเหี้ย
โอ้โหไอ้เฮีย
โอ้โหไอสัตว์มันกดมายิงกูตายหมดทุกตัวเลยว่ะ
เฮ้ยมันลุมกู
รอเหี้ยเขา
เออ
ว่ะไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
กดหมดอะ โหยเหี้ยลุมมึงกว่าจะตาย กูตีปั้นคนเดียวไอ้สัตว์วิ่งผ่านกันหมดเลยเหี้ยกูบอกเอาปั้นไม่เอา
เออตีไป กูล็อกให้อยู่นี่ไงเดี๋ยวมันให้ไม่ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อกมึง
ไอ้เหี้ย
มามาละอ้าวเหี้ยตายอีก
ให้ไอ้สัตว์ ให้กูตีตัวเดียวไอ้เหี้ยตัวอื่นวิ่งหนีหมด
เฮ้ยจะแตกกันอีกปั้น
เว้ยมึงลุมตีกันก็แตกแล้วแต่ทีแรกอะ
เฮ้ยไหนวะไอ้สัตว์
เย็ดเป็ดห่วงสกอร์เหี้ยก็ไม่รู้
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกช่วยกันตีปั้นหน่อยเร็วทุกคน
ไอสัตว์ตายแยะ
ในบ้านมี โดรายากิ
หน้าบ้านหน้าบ้านเยอะ หน้าวงฟ้าเยอะ
โอ้โหเหี้ยแม่งเอามันเอาหมอมาอยู่ในบ้านเราเลยอ่ะ
เคลียร์ดิ
สุดเกินเพื่อน สุดเกินเพื่อน
ปั้นแตกยังวะกูว่ายัง
เฮ้ยทวนกดเต็มว่ะ
ไอสัตว์สะท้อนดาบ ไอ้เหี้ย
มาดิเหี้ยยืนคู่ไอ้สัตว์รู้จักเบ้า
เอาเออไอ้กูโดนต่อยหมอยข้างหลัง โอ้เหี้ย
แป๊บนึง
มันพี่ด้อม
เอ้ย
ตาย โอ้ยเหี้ยแปรงสีฟันไอ้สัตว์เอาแปรงสีฟันก่อนแล้วกัน ไอ้เหี้ยกูตายว่ะ
อื้อหือหือหือเหี้ยเดือดชิบหาย
ไอ้ท็อป ท็อปกดชิปเอาเพื่อน
มันไม่ยอมมาเอา
คลิปเชียอะไร
มันไม่ยอมมาเอาไอ้เหี้ย
อะไรวะ
มาเอากูก็กดไม่ได้อยู่ดียังไม่ได้ล้างยาเลย
มึงไม่ล้างอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลิงทีอยู่บ้านไอ้เหี้ย
ตายตายเดี๋ยวเกิดไปเดี๋ยวเกิดไป
กูสะอาดอยู่แล้วไง
ไอ้แม่งไม่เข้าเลยเนี่ยไอ้สัตว์ถึกชิบหาย
เดี๋ยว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 เกิดไป
โอ้ยเหี้ยติดอือหือเอาทำเยอะไปไหมวะ
ไหนวะเดี๋ยวเข้าลิง
เยอะเกิน
โอเคตาย
ตายแล้ว
ไหนว่าเด็กเขาลิง
ตายไปแล้ว
อ่ะเฮ้ยแม่งผิดฟันยิงกู
เอาล่วงดิสัตว์
เด็กเขาลิงเด็กเขาลิง
กดทิปก็ล่วงได้อ่ะ
พี่แคมป์ สวยฟินิก ต่อยหมอยกูล็อกให้ร้อย สวัสดีวันแพ้ ตายหมดอะ อีกเคเทนหรอก
เอวดิ แตกดีสัตว์
ปัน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  นะคะแนนนำแล้วคะแนนนำแล้ว ล็อกเอาแต่ให้ล็อกเอาแต่ให้
เออกูพิษอยู่กูพิษอยู่
ตาย ฟินิช
ไอ้เหี้ย
โดนโดนทีของเจ้า
เออสวยสวย
มิโกะ
มันไปทำแดงอยู่บ้านไปทำแดงอยู่บ้าน
เอามามายากิ
ยากิยากิ ตอนนอนตอนนอน
พิษแล้วพิษแล้ว
แต่กูทำแดงแป๊บ เออไอ้เหี้ยนี่หลุดมาได้ไงน่ะ แดกเป็ดพะโล้เนี่ย
ไอ้หมาเหี้ยนี่เล่นน่าเกลียดอีกแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวนึงทำแดงบ้านก่อนไปนึง
บุกมาแล้วมันบุกมาแล้ว
ก่อแต่บ้าน
ตาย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 
ตาย ยากิยากิขวายากิขวา ที่ขวาผู้บิดซ้ายถูกสะท้อนไอ้
โอ้
โอ้
สัตว์
โหเย็ด
สะท้อนหมู่
ไอ้เหี้ยเขาลิงตีทำไมเนี่ย
เป็ด
อีก
หมดเลยเหี้ยหกตัว
เฮ้ย หมดตรงเลยเหี้ยท็อปตีครับ ผู้จะทำแม่งเยอะเกิน
ไอ้การเล่นอยู่ไหนวะ
เป็นร้อยเลยสัตว์
เหมือนเดิม
การเล่น การเล่นบ้านเลยดิ
อยู่หน้าบ้านจ้า
อยู่ไหนวะไม่เห็น
ไอ้แนนร้อยซีก่อนดิเออต่อยหมอยต่อยหมอย
พิษแล้วพิษแล้วเออพิษแล้ว
เป็ดไก่ดิ
ตาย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 
มอมอมอเกินมอเลย
ปั้นปั้นปั้น
อันนี้ดิ
มันบุกมาอีกแล้วมันบุกมาอีกแล้ว
อื้อหือไอ้เหี้ย
โอ้โหไอสัตว์ไอเฮียยากิ
ไอสัตว์ออเตดไอเหี้ย
มันกูตีไม่เข้าวะ แปลกๆนะเนี่ย
หม้อกดยัง
ไม่ไม่หมดแล้ว มันตีไม่เข้าวะ สะท้อนหมู่วะ
ไม่มีสะท้อนหมู่
ยากิ
สะท้อนหมู่
โอ้โหไอสัตว์เป็นเฮียอะไรกับการสะท้อนวะ
ร้อย เดี๋ยวแดงก่อนที่ไม่แดงทีเนี่ย
อื้อหือไอ้เหี้ย
ได้มาพันหนึ่งละ
ตีไวกูหมดเลย
มาไอสัตว์
เดี๋ยวเข้าลิงเดี๋ยวเข้าลิง
เกิดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตายว่ะ
โอ้โห
อือหือ
ไอแจ็คมันกดที่ผ้าสีป่ะเนี่ย
ใช่ครับ ทำไมเอ่ย
โอ้ยเหี้ยในบ้านเราเป็นล้านเลยสัตว์
โอ้โหใครยิงกูวะ
โอ้โหแทงกูทีเดียวโดน
ในบ้านเป็นล้านไอ้เหี้ย
ออกมาเล่นนอกก่อนไหม ไอ้เหี้ยแต่เราไม่ได้ปั้นเลยนะเนี่ย
ในบ้านโคตรเยอะ
โอ้โหต่อยหมอยนิดเดียว
กูยังไม่แดงเนี่ย ทำแดงไม่ได้เลยว่ะในบ้าน วีดอมสู้เขาวีดอมสู้เขา
หือ
อีกเคหนึ่งหนึ่งกับเกตเข้าลิงว่ะเกตเข้าลิงที่ไม่เข้า ไอสัตว์สะท้อน
ไอ้เหี้ย มันเยอะจังวะโอ้โหเหี้ยติดพิษตาย
ทำมันดีเพื่อน
ติดพิษตาย
ต้านทาน damage ไม่ไหว
จริง
ไอสัตว์เด็กเข้าลิง ขนาดไม่มีห้าสี่เนี่ยไอเหี้ยแรงชิบหาย
โอ้โหเหี้ยวะเนี่ยกู
เสื้อแม่งบวกสี่อ่ะ ฟินิก เฮ้ยเฮียหมาเฮียนี้ วายแต่หมื่นสองไม่ดีมึงเซ็ตดีเหรอ
อืมเหี้ย
เดี๋ยวเข้าลิงทั้งทางซ้าย
อื้อหือ
โอ้ยยังไม่ตายอีกอ่ะ
ออสเตดดิ
เหี้ยเอาสหายก่อนไอ้สัส ได้ละ
กูไม่ตีมันดีกว่าเฮียไอ้หมาไอ้เนี้ย นั่นไงสะท้อนเรียบร้อยดีครับ
ไม่เอาด่าสวัสดีอ่ะ
อืม เออเอาลิงมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย มังกี้
ไอ้ที่นี่
เออเจ๊สวย
มังกี้มังกี้
ไอสัตว์
เด็กพี่ดิเด็กพี่รวมตรงนี้
มังกี้
เออสวยเพื่อน
โอ้โหกูตายแล้ว
วิ่งอยู่แจ็ควิ่งอยู่
เออยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้กูกูเกิดแล้วกูเกิดแล้ว
ตีปั้นอยู่เนี่ย ตีปั้นอยู่ ตีปั้นอยู่เนี่ย แปลงตีปั้น
ต่อยหมอยต่อยหมอย
เอามามาละ สวยแจ็คพี่มันพี่มัน เออตายหาไปสัตว์ ตายหาไปดิเฮีย เออสวย เดี๋ยวเราแปลงก่อน
เฮ้ยเหี้ย เยอะจัด มันเยอะเกินวะเหี้ย
สวย มีคนมาพิษให้กูว่ะเฮียสุดยอดจริง แปลงสีฟันฮัลโหลบร
สวย
ยากิ แจ็คยา
มึงมามาเคลียร์บ้านหน่อยได้ไหมแม่งทำแดงไม่ได้เลยวะ
ปั้นกลัวปั้นกันนะกลัวปั้น
เออมึงมึงมึงเก็บคอมโบไว้ที่ปั้นอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตีปั้นอยู่ ตีปั้นอยู่จะแตกละ โอ้ยเย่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  แตก
โอ้โห
ปั้นจะแตกแล้วช่วยตีปั้นหน่อยดิ
มันโอ้โห
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไหววะวิ่งกลับไปไม่ได้
โอ้ในบ้านเด็กเข้าลิง ในบ้านห้าหกตัว
เยอะจัดในบ้านไหนเฮีย
แคม
โอ้โห
ไอ้สัตว์โดนเหี้ยอะไรวะ
เหี้ย กูพิษมันไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ต้าบน
โดนไหนเข้าลิงยิงพี่
โอ้โห
ไม่ต้องสงสัยดิโดนใครอ่ะ แต่เข้าลิงนี่เอง
อื้อหือ ในบ้านเยอะอยู่
โอ้ยในบ้านเยอะๆอ่ะแจ็คมาพี่นี่ทีนี้ แจ็คพี่นี่เออ เออสวย หมอเกินหน่อยหมอเกินหน่อย ไม่ได้ถ่ายเนี่ย เออ มาแล้วมาแล้วชาวไร่
เออล็อกมันเออล็อกมันเออ
สาท้อนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
บ้าบอยิงเชียว
เต้ยไปเล่นอยู่ไหนวะ อือหือเต้ย หนักจัดเลยวะ
โคตรแรงเลย ไม่ได้เกิดเลยอ่ะ
ทำใจอะช่วงนี้ยาฟู ยาฟูล้วน
โอ้โห เรียฟินิกต่อศูนย์เก้า ลองต่อยหมอยวิ่งเข้ามาในบ้านมันละ
อือหือสัตว์ติดพิษอยู่เหี้ย
ไม่ตีอะไรเหี้ยขี่สัตว์ค้อนดูรวย
ใช่เหรอ
นั่นไงเรียบร้อยไอ้สัตว์กูแตก ไอ้เข้าลิง
นั่นไงเหี้ย ไอสัตว์เอ้
ค้อนแบบดีๆนี่เอง
ย ถอนดีชิปหาย
โอ้ในบ้านเยอะไปไหนวะไอ้สัตว์
อือหือ
ไม่ได้เลยในบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยใจบอยไปเช็คหมดแล้วนี่หว่า
โอ้ในบ้านห้าหกตัว เพื่อน หมอแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแป๊บแป๊บเดี๋ยวกูวิ่งกลับ
โอ
โอ้้
พี่แคมรอพี่
แปรงสีฟัน
รอให้พี่ อ๋อพี่แคมรอให้พี่เรียบร้อยกูโดนแทงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแป๊บนึง
เหี้ย
ไหนว่าใครวะ ไอ้เหี้ยกั้นใจแทงยากิอยู่ เอามันดิ
ออกไม่ได้ไม่มีท่าวิ่ง
ทำแม่งเยอะเกิน
อือหือเหี้ย เหี้ยแต่มันจัด
ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้กู
เฮ้ยมาอย่างไรวะไอ้ตอนนั้นเนี่ย
ด้วยไอ้เหี้ย
มันเจีย
มาเป็นขบวนเลยตัด สวยแค่เอา เอาเอา
ไอ้เหี้ยแรงที่หาย
ไอ้ที่ไม่ตายวะ ต่อยหมอยต่อยหมอย ไอ้สัตว์ไม่ตายอีกพี่ โอ้
อือหือเหี้ยตายเพราะสะท้อนไอ้สัตว์ยืนมาตั้งนาน เด็กเป็ด อ๋อเข้าลิงยิงฟรีจ้ะ
อ๋อยี่มันลบแดงกูอีกแล้ว
เข้าลิงฟรีจ้า
เจ๊ทำไมเลือกอ๋อ เลือกเหลือสองหมื่นเจ็ดพวงก็ยังเลือกกูหนึ่งหมื่นเจ็ดเมื่อกี้ตกใจแต่เอ้าเฮียล่วง
ไอ้เหี้ย ตายกูสัตว์ แข็งจัดเลยว่ะเข้าลิงอ่ะ
ยังอยู่เพื่อน ท็อปสู้เพื่อน
ดูเฮียอะไรเกาะแตกเลยสัตว์
โดนไปสี่หมื่นครับ
อะไรแก
เรียบร้อยนั้นๆ
อะไรอะไรหอยท็อปวะ อือหือยิงกูนัดเดียวโดน เกินมนุษย์มนา
เดี๋ยวเข้าลิงมาอีกแล้วพี่แกม
อืม
นี่ก่อนยากีก่อนยากียากีหลังยากีหลัง
ไอ้เหี้ยแม่ง
เอายี่นี่ก่อนแล้วกันพี่เออตายแล้ว เอาหน้าแกง
ไหนวะไหนวะ
มาอีกแล้วไอ้สัตว์เยอะชิบหาย เอามันพี่เอามันเอามันเอามัน
มาดิสัส
ไว้ จบแล้ว
โอ้โหเหี้ย